GWM Tank 500 Hybrid ครับ นี่คือ SUV flagship ของ Great Wall Motors เอาแบบเบาๆ นี่
โอ้
เอ้ย
ยเฮ้ยดีดีอย่างเงี้ยดี
นุ่ม นุ่ม หนึ่ง
เฮ้ยช่วยว่ะ
เฮ้ย
ช่วยว่ะ
แล้วมันแคบลง
เออ
ผมก็แอบคาดหวังคันนี้เยอะไปอยู่
วาย
ถ้าถามว่าความแรงอะแรงไหม พูดตรงๆแล้วไม่ได้แรงนะ ถ้าคุณคาดหวังในเรื่องของความสบายถามว่ามันให้ได้ไหมมันให้ได้ แต่อาจจะไม่ได้มาก ตามที่คุณคิดไว้ แต่ถ้าในแง่ของความหรูอันเนี้ย มันให้ได้ดีเลย ผมหลาจาก Carsideteam ครับ ลองขับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ GWM Tank 500 Hybrid ครับ นี่คือ SUV flagship ของ Great Wall Motors ที่เตรียมเปิดราคาอย่างเป็นทางการในวันที่ 28 กันยายน ในคลิปนี้เราเน้นในเรื่องของการลองขับแบบเต็ม steam ทั้ง on road และ off road แบบเล็กน้อย จะน่าสนใจแค่ไหนคลิปนี้เราลองให้คุณดูครับ สำหรับรายละเอียดตัวรถของ GWM Tank 500 Hybrid นะครับ บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเราเคยนำเสนอไปเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคม ซึ่งก็ทิ้งช่วงไปค่อนข้างพอสมควรนะครับ แต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยเราลงรายละเอียดทั้งในแง่ของฟีเจอร์ฟังก์ชัน แล้วก็รายละเอียดสเปคข้อมูล ซึ่งคุณสามารถไปชมคลิปนั้นได้นะครับ ในตัว Tank 500 ขออนุญาตเรียกว่า Tank 500 นะครับ จะได้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ ถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์เพียวๆเนี่ย 244 แรงม้า จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีพละกำลัง 106 แรงม้า เมื่อพละกำลังรวมกันจะอยู่ที่ 350 แรงม้า แรงบิด 616 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ และในคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Real Time ซึ่งคุณสามารถเลือกโหมดได้ก็คือ 2H ขับเคลื่อน 2 ล้อความเร็วสูง 4H ขับเคลื่อน 4 ล้อความเร็วสูง และ 4A ขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติ ซึ่งจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งานและสภาพถนนที่คุณขับขี่ และยังมีโหมดออฟโรดให้เลือกซึ่งมีเยอะมากๆ ทั้ง 4L ที่เป็นโหมดพื้นทราย พื้นโคลน หรือการไต่หิน แล้วก็ยังมีตัว Diff Lock ทั้งหน้าและหลัง ซึ่งตัวนี้ Tank 500 มีมาให้ อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือตัว Tank Turn นี่คือไฮไลท์ฟีเจอร์ของคันนี้เลยนะครับ นี่คือรายละเอียดแบบคร่าวๆนะครับสำหรับตัว Tank 500 Hybrid ที่เราเคยนำเสนอไปในตัวสเปคนะครับ ในคลิปนี้เราจะเน้นในเรื่องของการลองขับนะครับ ซึ่งในการลองขับเนี่ยเราลองขับในทาง on road ก่อน เรามาดูกันว่าเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร hybrid 350 แรงม้าเนี่ยในแง่สมรรถนะเป็นอย่างไร และอีก part หนึ่งก็คือออฟโรดที่เราอาจจะไม่ได้ลุยแบบสมบุกสมบันขนาดนั้น แต่เราลองฟีเจอร์สำคัญที่เป็นไฮไลท์ของ Tank 500 เลยก็ว่าได้ จะมีความน่าสนใจการใช้งานเป็นอย่างไร มีอะไรที่ขัดใจ มีอะไรที่ชอบ เดี๋ยวเราจะบุกตะลุยให้ทุกท่านได้ดูกันหลังจากนี้ครับ โอเคครับ เราอยู่ใน GWM Tank 500 Hybrid นะครับ แล้วก็ buddy ของผมวันนี้นะครับ ฉายาเขาคือ จับเจ๊ง พังรถ <laughs> โอ้ยอะไร จานตี้นั่นเองครับ แห่งเดดิมได
สวัสดีครับผม วันนี้มาป่วนน้องหนาว Carsideteam นะจ๊ะ
ไม่น่าปวดอ่ะ น่าจะใช้คำว่ามาพัง
ครับมาพังช่องเขาผมมาพังช่องเขาครับวันนี้ฮะ
จับทุกอย่างมา มาดูอัตราเร่งกัน
อ่ะ
3 2 1 ไป
เฮ้ยมีแรงถีบดี เกียร์สอง
อุ้ยเดี๋ยวสองยาวมาก โอ้ยสามนี่แม่ง
มองเข้าสามมีกระตุกนิดนึง
กระตุกแรงนะ
ใช่
100ละ โอ้โห
120
120โอเค
รถใหญ่รถแม่งคันเท่าบ้านขนาดนี้ไปขนาดนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้ 2.5 ตัน
ใช้ได้นะ โดยประมาณใช่ไหม
คันนี้นะโดยประมาณถ้าตาม spec sheet ก็ 2,535 กิโลกรัม
อืม
ก็พอๆกับ PPV ที่ขายในบ้านเราหรือ SUV ไซส์ใหญ่หน่อย แต่ว่าอันเนี้ยเป็นจุดที่ยังไม่โอเคเลย เรื่องช่วงล่างนี่แหละ เจออันนี้คือความเร็วเราไม่ได้แบบว่าเยอะนะ ความเร็วเราแบบว่า เบาๆเฉยๆ ก็แบบว่ากุ๊กกัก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 ขนาดนั้นก่อนที่เราจะถ่ายคลิปกันเนี่ย
อ่า
เราก็ขับและจับความรู้สึกเก็บข้อมูล ใน feeling เนี่ย เอาจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดคุณไปมองตัวเลข ถ้าคุณมองว่าตัวเลข 350 เนี่ย โอ้โห มัน แรงมาก มันต้องแรงแน่ๆเลย อ่ะ ปัจจัยอย่างแรกครับ มันเป็นขับ 4
ปัจจัยที่สองน้ำหนักรถมัน2 ตันครึ่ง
ใช่
ปัจจัยที่สาม body มันเหลี่ยมต้านลมเหลือเกิน
ใช่ ดังนั้นตัวเลข อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย ถ้าคุณคาดหวังไว้ว่ามันจะต้องต่ำกว่า 10 ถามว่ามีเห็นไหม มีนะ แต่นิดเดียว เพราะมันอยู่ 9 ปลายๆ
จากที่ได้ลองกับน้องหนาประมาณสัก 4-5 รอบหาค่าเฉลี่ยกลางนะก็พูดเลยว่าเฉลี่ยประมาณ10 วิบวกลบดีกว่า
10 วิบวกลบอยู่ประมาณนี้เราลองทำและนั่นคือ
อ่า
record ที่ stable ที่สุดละ มันไม่ใช่สวิงนะ
อ่า
คือ stable เรา
เฉลี่ยเลยจะประมาณนี้แหละ
เอาประมาณนี้แบบว่าอ่ะถ้าทำประมาณ 3-4 ครั้ง มันต้อง10 วิประมาณนี้
ใช่ซึ่งมันก็ได้ประมาณ10 วิประมาณนี้จริง
แต่มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือปริมาณแบตเตอรี่ด้วยนะ
ๆถูกต้อง
คือแบตเตอรี่เนี่ยมัน 1.7 กิโลวัตต์อาว ซึ่งถ้าสมมติปั่นไฟจนไฟแบตเต็ม ถีบตัวยังไงมันก็แรงอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าแบตมันเหลือครึ่งหนึ่ง
ใช่
อ่ะสักประมาณ 50% ยังไง output ออกมามันก็
มันจะ drop ลงครึ่งนึงอ่ะใช่
หาย ที่มันจะเห็นชัดเลยคือช่วงความเร็วสูง ถ้าแบตมันอยู่สักประมาณเกิน 50% เอางี้ ช่วงปลายนี่คือไหลมาก ไหลดีมาก มันจะไปตื้อๆตอนประมาณสัก 150 160
อืม
แต่ถ้าในกรณีที่แบตเตอรี่มันประมาณ 50% เมื่อไหร่ มันตื้อตั้งแต่ 130 ละ แต่ติดไว้ก่อนนะว่าคือรถคันนี้เขาน่าจะเพิ่ง test และเพิ่งพ้น run-in เพราะว่าวันที่เราจับรถพอดีเนี่ย รถวิ่งมา 2,500 โล ซึ่งมันอาจจะยังมีบางอย่างที่ยังไม่เข้าที่เข้าทาง ส่วน 80 120 ที่จับกัน ส่วนได้เท่าไหร่นะ
7 วิกลางๆ
วิ 7 วิกลางๆ
7 วิประมาณเฉลี่ย 7.5 7.6 ประมาณเนี้ยนะ
ก็สมตัวในแบบของมัน แต่ถ้าถามว่าความแรงอ่ะ แรงไหม พูดตรงๆนะไม่ได้แรงนะ ไม่ได้แรงแต่ไหลไหม ไหล
ใช้คำว่ามันไม่ได้เป็นรถที่แรง แต่ว่ามันเป็นรถที่เดินทางไกลแล้วมีแรงเรี่ยวแรงพอมีสำหรับเดินทาง แต่ว่ายังไม่ได้ลอง condition ว่าเดินทางไกลแล้วนั่งเต็ม 6-7 คนนะ จะเป็นยังไง
อ่ะเนี่ยกรณีสมมุติผมจะแซงใช่ไหมคันข้างหน้า ต่อคันเร่งไป
ปุ๊บ 90 นะฮะ โอเค 100 ครับผม
เนี่ย
110 ฮะ
ไหลเร็ว
120 ก็
ไหลเร็วไหลเร็วไหลเร็ว
โอเคนะเนี่ยมันพ้นมันแซงพ้นใช่
ก็ประมาณว่าเราแซงเราเจอ10 ล้ออ่ะ หรือรถช้ายังไงเราต่อคันเร่งยังไงมันก็
มันไป
ไปให้ไวอยู่แล้ว แต่ถ้าว่ากันในแง่ของขุมพลังเนี่ย การแบกเครื่อง2 ลิตร แล้วพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเนี่ย เอาจริงถ้าพูดกันตรงๆนะ ถ้าเครื่องอ่ะ ให้มันเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้น่าจะเหมาะสมกว่าไหมในมุมพี่
มองแบบหยาบๆอ่ะใช่ประมาณนั้น แต่ว่าเราก็ต้องมองอีกจุดหนึ่งว่า
อืม
ไม่ว่ารถมันจะใหญ่โตแค่ไหน ทุกวันนี้เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย มันพยายาม downsizing CC น้อยลง
อืม
เอาเทอร์โบมาช่วย เอามอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วย
อืม อืม
ทำให้มันมีกำลังมากขึ้น
อืม
ใช่ไหมมันก็เราก็อาจจะต้องเจอรถที่ใหญ่โตโมโหลานแต่ซีซีอ่ะไม่เยอะ
ใช่ อืม ไม่แต่ว่ามันจะเป็นปัญหาหรือเปล่าว่า เล็กเครื่องมันเล็กลงอ่ะในแง่ของ output ในการลากตัวถังอ่ะ
โหนไปใช่ไหม
ใช่ มันจะต้องใช้กำลังค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับ body นึกออกไหม เหมือนแบบว่ารถตัวใหญ่บางทีอาจจะต้องมีซีซีที่มันเข้าตัวกับรถซะหน่อย
ถ้าสัก10 ปีที่แล้วอาจจะใช่นะ แต่ว่าพี่มองว่าในยุคปัจจุบันนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นเท่าไหร่ละ
อืม
คือถ้ามีซีซีเยอะอ่ะ มันช่วยมี torque มันขับดีอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าโอเคยุคใหม่นี่ไง มันเลยต้องมีเทอร์โบมาช่วยไง เลยต้องมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วย
อืม
และที่สำคัญต้องมีเกียร์มีเฟืองท้ายอะไรมาช่วยด้วยนะ
อืม
ถ้าทุกอย่างมัน matching กันมันก็พอไปได้ แต่ถ้าถามว่าเครื่องเล็กโหรถใหญ่ไหม
อืม
เอาคุยกันตรงๆ
อืม
มันก็โหนแหละ
เออ
<laughs> มันก็โหนแหละ
ลอง อันนี้คือบนถนน โอ้โห นี่แค่กลับรถนะ
โอ้ยเอียงไปไหน
โอ้โห traction ทำงานเลยตะกี้
<laughs>
เอียงซะแบบ อันเนี้ยที่เราลองกันเนี่ยเป็นขับ2แบบ 2H
ใช่
แล้วตัวจอแสดงที่เป็น hybrid เนี่ย มันเป็น hybrid แบบขับหลัง
เราเลือกได้คือการขับขี่โดยทั่วไปเนี่ยของเจ้า tank 500 คันเนี้ยเราสามารถจะ
อืม
fix ได้เลยว่าเป็น two high ขับ2ขับหลังเท่านั้น หรือจะเป็น
อืม
4 auto
อ่า
ระบบมันก็จะคิดเองว่าขับ2ขับ4อะไรอะไรยังไงเมื่อไหร่
อ่า
แล้วก็เป็น
CH
4H เป็น 4 high ตลอดเวลานะฮะ
อืม
แต่ไอ้2 two high เนี่ยคันนี้นะขับเคลื่อนล้อหลังเป็นหลักนะ
นี่อันนี้เราลองโยนโค้งดู คือการโยนโค้งเนี่ยสำหรับ tank 500ใช้คำว่าไงดี body size ใหญ่ประมาณนี้ แล้วเวลาเรายัดโค้งแบบอย่างเงี้ย มันก็พอไปได้อะแต่ถ้าเกิดในแง่ของการเปลี่ยนเลน
วาย
ผมทำหน้าอย่างนี้เลย ตกใจ
กูตกใจด้วย มันเอียงเยอะ
เอียงเยอะจริง อันเนี้ยถ้าเกิดสมมุติเราเข้าความเร็วไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องอ่ะสัก 110แล้วกันนะ
เออ อ่ะ
สัก 110นะ3
มา
2 1
ลงไปอู้ย
ถ้าเข้านิ่มๆเข้านิ่มๆ
อ่ะนุ่มๆนุ่มๆ อ่ะพอได้ถ้าไม่กระชากถ้าไม่กระชาก
พอได้พอได้แต่ถ้ากระชากเนี่ย
ครับผม
<laughs> กระชากเนี่ยรู้เรื่องเหมือนผมเอาพี่ตี้มาแกล้งอะ
เดี๋ยวตอนกูก่อนกูจะเอามันคืน
<laughs> แต่ช่วงล่างอะเอางี้ผมว่า ก็ตัวรถมันใหญ่อะ
ใหญ่หนักด้วย
คือใหญ่หนักแน่นอนอุ้ยอ้ายแต่ก็ไม่ถึง
ไม่กูสรุปให้เลยคือมันไม่ใช่เอารถที่มึงจะมาวิ่งเลยแล้วมุดไปมุดมา
อ่ะใช่
อ่ะอย่างนี้เลยแล้วกันอ่ะอย่างนี้เลยอ่ะ
มันควรจะเป็นรถที่ขับตรงๆ
เรื่อยๆตรงๆ
เรื่อยๆอย่างนั้นไปเลย
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจกับรถแบบนี้นะหนาว
คือ
ถ้าหนาวไปขึ้นเขาที่ภาคเหนือมันจะเป็นยังไงวะ
โห
มันจะเหนื่อยไหมกับการที่ body รถมัน roll เยอะขนาดนี้ถูกต้องไหม
ใช่อันนี้มันเป็นปัญหาใหญ่นะของมันเป็นปัญหาใหญ่ในที่นี้คือคนที่ซื้อรถคันนี้แล้ววิ่งขึ้นเขาอ่ะ
มันเขาต้องไปใช้อย่างนั้นอยู่แล้วปะคนที่จะซื้อรถแบบเนี้ย
อาจจะเป็นรถตรวจการสำหรับ
ใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ที่แบบเขาเรียกว่าระดับสูงเงี้ยเป็นรถส่วนตัวแล้วขับขึ้นเขาอย่างเงี้ย
เพราะเราพูดกันแบบตรงๆนะว่าแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Toyota Fortuner Ford Everest มันมั่นใจกว่านี้ไหม
คือความสบายอ่ะ ผมว่าผมแอบคาดหวังคันนี้เยอะไปว่ามันจะต้องนุ่มสบายกว่า PPV ซึ่งจริงๆแล้วกลายเป็นว่ารถคันนี้พอเจอถนนหรือทางที่ไม่ได้แบบปกติอ่ะ
อ่าใช่
กลายเป็นว่ามันซับมาค่อนข้าง กระเทือน
สรุปก็คือที่หนาวจะสื่อก็คือเวลาเจอรอยต่อของถนนเส้นตะเข็บถนน
อืม
หรือจอยไอเส้นป่าไอรถความเร็วเนี่ยมันจะสะเทือนเยอะมันจะหรือว่าถ้าเจอรอยต่อมันจะตึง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 แต่กลับกันเวลาอยู่ในโค้งหรืออะไรมันกลับย้วยไปย้วยมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ มันเป็นรถที่มันมีความประหลาดประหลาดบางอย่างว่าเออสรุปแล้วพี่จะเอายังไงกันแน่วะเนี่ย แต่ว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ณตอนที่เราถ่ายคลิปอะเรายังไม่รู้แล้วเราอยากลองก็คือทางฝุ่น
ใช่
ทางออฟโรดซึ่งเขาพยายามชูตรงนี้มากโดยเฉพาะไอฟีเจอร์ออฟโรดของเขาอะ
มีให้เลือกเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหเยอะแบบเยอะชิบเหง เยอะจนแบบ ไม่รู้จะชูตรงไหนอะไรยังไง เนี่ย แต่ว่ามันก็คล่องนะ รถมันใหญ่มันก็คล่องนะ
แต่วงเลี้ยวมันไม่แคบนะไอ้วงเลี้ยวมันไม่กว้างเนาะ
วงเลี้ยวไม่กว้างวงเลี้ยวไม่กว้าง เนี่ยอุ้ยแต่ว่าอันนี้เป็นปัญหาสำคัญเลยเกียร์ 3
เกียร์สามตอนต่อมันกระชากแรง มันกระชากแรง
น่าจะเป็นจังหวะของการเปลี่ยน
ใช่
จากไอช่วงความเร็วต่ำเนี่ยเกียร์1เกียร์2น่าจะเป็นช่วงที่ไฟฟ้าทำงานซะมาก
ใช่
แต่พอสักเกียร์3เนี่ยมันเป็นจังหวะที่มันจะต้องทำงานคู่กันน่าจะเป็นจังหวะที่มันแบบ สลับพอดี
และช่วงความเร็วสูงนะครับแบบที่น้องหนากำลังวิ่งอยู่นะสักประมาณ120 130เนี่ยเนาะ รู้สึกว่าเสียงลมเข้าจากเสา A เนี่ยจากช่อง
ชัด
จากเฟรมเนี่ย ดังมากนะ
ชัดชัดชัดแล้วตะกี้ผ่านรถที่เป็นคอนเทนเนอร์อะ
ชัดมาก เออ
<laughs> แบบตกใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าเสียงลมอ่ะชัดไหมชัด
ใช่เสียงลมค่อนข้างชัด
เนี่ยถ้าเราวิ่งในความเร็วที่สูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
มันก็จะดังขึ้นเรื่อย
เสียงลมอ่ะไอ้ตรงกระจกข้างตรงเสาเนี่ยมันจะเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นแต่ถ้าเกิดวิ่งต่ำกว่า100อ่ะยังไงมันก็ไม่ได้
ๆ โอเคไม่มีเสียงไม่มีเสียงใช่
แบบว่าเสียงดังขนาดนั้นอยู่แล้วนะส่วน top speed เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ อันนี้ฝั่งของเราทำนะได้177
ใช่ครับ177ฮะกิโลเมตรต่อชั่วโมง
177คือถ้าเกิดบอกว่าโอ้ยรถ300มามันต้องไปถึง200ใจเย็นๆนะพ่อมอเตอร์เขาอาจจะต้องจากบ้านเก่าก่อน <laughs> กลับบ้านเก่าแน่
คือรถมันทรงใหญ่ทรงต้านขนาดเนี้ยมันไม่ใช่เป็นรถวิ่ง top speed G63 ยังวิ่ง300ไม่ได้เลย
อ่ะถูก
เออถูกไหม
มันไม่ควรอย่างนั้นอยู่แล้วดังนั้นรถเนี่ยมันอาจจะเหมาะสำหรับการใช้งาน
ใช่
ในเชิงว่าขับ cruising ทางไกล
อืม
แบบชิลๆสบายๆถ้าไปสายบู๊สายอะไรผมว่าไปมองคันอื่นจบแต่อันเนี้ยถ้าเป็นในแง่ของ รูปลักษณ์ ทั้งในแง่การขับขี่ทั่วๆไปมันก็พอได้
แล้วก็เขาจะชูจุดเด่นของเขาว่าภายในวัสดุค่อนข้างพรีเมียม
หรู
ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่เถียงนะ
ทำมาดีทำมาดี
ทำมาดีถือว่าทำมาดี
ทำมาดีวัสดุการตกแต่งก็ถือว่าหรูนะ
เป็น soft touch หมดเลยนะ
soft touch ดี soft touch ดีเกรดดีเลย
ใช่
ไม่ได้แบบ
โดยรวมคือดีอ่ะ
ขี้เหร่อันเนี้ยคือเราขับกันแบบคร่าวๆนะผมเองก็ ใช้คำว่านี่คือ feeling หลังจากที่ขลุกตัวกันอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งเกือบ2ชั่วโมงได้ก็เลยรู้เลยว่าแท้งนะตอนเนี้ย ถ้าคุณคาดหวังในเรื่องของความสบายถามว่ามันให้ได้ไหมมันให้ได้แต่อาจจะไม่ได้ มากตามที่คุณคิดไว้ แต่ถ้าในแง่ของความหรู อ่ะอันเนี้ย มันให้ได้ดีเลย
แล้วก็พวกฟังก์ชันไฮเทคความปลอดภัยจัดเต็ม
โอ้โหโคตรเยอะเลยเอา
เยอะมากเต็ม A4 เลยเยอะมาก
เป็นว่า ADAS เนี่ย หน้ากระดาษ A4 ที่พี่ตี้บอกอ่ะโหคือแบบมี2หน้า
เออคือเยอะไปไหนวะ
detail มันเยอะแล้ว
เยอะจนเล่นไม่หมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
แต่ว่าถ้าโดยสรุปเนี่ยมันคือการเอาของตัว S6 ที่จำหน่ายในบ้านเราอ่ะอัปเกรดขึ้น มีของบางอย่างเพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้น
ที่เยอะอยู่แล้วเยอะขึ้นไปอีก
เยอะขึ้นไปอีกในเรื่องราคาเรายังไม่รู้นะวันที่ถ่ายคลิปทำใจไปเลยว่ามันต้องมี2ล้านแน่นอน
มันไม่น่าถูกอ่ะเพราะเขาตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าขายกลุ่มคนสูงไม่เชิงสูงวัย
มันไม่ถูก กลุ่มคนอายุ
คนวัยทำงาน
41 ถึง 50
50ใช่
เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แบบเป็นเจ้าของกิจการอาศัยอยู่กรุงเทพถ้าเกิดอาศัยอยู่ที่อื่นเขาไม่เอา
ใช่
ไม่ใช่มันเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่เขาต้องการเรื่องของ
มีฐานะแล้วต้องการความหรูหราความสบาย
ใช่
แล้วก็สามารถเอารถคันนี้หนึ่งคันของเขาเนี่ยไปเดินทางไกลแล้วก็ไปออฟโรดได้ด้วย
อันเนี้ยมันก็จะเป็นโจทย์ที่น่าจะมา ต้อนกลุ่มคนที่มอง PPV ด้วยส่วนกับ SUV แต่ SUV Off-road ต้องยอมรับว่าบ้านเราอ่ะไม่แทบจะน้อยมากๆอ่ะที่จะมีให้เลือกอ่ะ
คนจะติดภาพจำเลย SUV Off-road Toyota Land Cruiser
ใช่อัตรากินน้ำมันเนี่ยเราต้องยอมรับนะรถมันทุกอย่างมันหนัก ต้านไม่ใช่สูตรปกติของรถบ้าน มันคือรถ SUV ใหญ่ๆไปเลยดังนั้นอัตราการกินน้ำมันมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นมิตรอย่างที่หลายคนคิดไว้
ไม่ได้เด่นไม่ได้เด่นไม่ได้เด่น
ซึ่งอันนี้ขีดเส้นใต้นะมันเป็นระบบ hybrid ก็จริงแต่ 2.5 ตันนะครับ
ใช่
ขับ 4 นะครับส่งต้านลมนะครับดังนั้น
ตามนั้นแหละครับ
ตามนั้นแหละครับ
<laughs> ตามนั้นแหละครับ
เราจะบอกตัวเลขได้ไหมก็อาจจะไม่ได้บอก ผมไม่ได้บอกนะพี่
แต่กลับบ้านเสร็จมาไปเป่าอากาศคนอื่น
<laughs> แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่ากลุ่มคนที่ซื้ออ่ะ เขาบอกว่า 40 ถึง 50 ซึ่ง
กลุ่มคนที่เขาไม่
เขาไม่แคร์เรื่องค่าน้ำมันนะ
แคร์มาหรอกใช่ถ้าแคร์ก็อย่าซื้อ
ก็จริงว่ะ
จบ
ไปขับ S6 PHEV ไป อันนั้นประหยัดกว่าเยอะเลย
แรง
ตกกิโลเมตรละเท่าไหร่วะเนี่ย บาทกว่าๆค่าน้ำมันไม่ใช่ปัญหาก็มองตัวนี้ก็ได้
แรง ใช่อยากได้รถใหญ่กว้าง พอยเลยนะใหญ่กว้างและมีศูนย์บริการในประเทศไทย
เดี๋ยวเราจะมีลองฟีเจอร์ออฟโรดนิดหน่อย
ครับ
พอให้รู้ว่าเวลาที่ไต่ เจอเส้นทางออฟโรดเนี่ยทำงานยังไง เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูแต่อาจจะเลอะมากไม่ได้ มั้ง
เพราะว่าดูสภาพของพวกผมกันนะฮะ แต่งตัวมาพร้อมเลอะมากเลยรถเขาก็ล้างมาสะอาด แล้วก็ต้องมีคนอื่นยืมต่อในรถก็ไม่มีผ้ายางมาด้วย <laughs> มีแต่พรม มันฟิกเลยว่าอย่าทำรถกูเลอะนะ
เดี๋ยวไปดูในส่วนของออฟโรดกันครับ เอาละเรามาอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นสถานที่ ออฟโรด ลองกันแบบเบาๆเบาๆก่อนเพราะว่าด้วยความที่พื้นที่ที่เราถ่ายในวันเนี้ย
เบาๆ
ก่อนนั้นเนี่ยมีฝนตก สภาพดินก็จากที่มันแข็งตอนนี้ก็กลายเป็น
เหลวนิ่ม
เหลวเลยเหลวนิ่มและยางที่ติดรถมาเนี่ยเป็น high terrain ยางถนนดำ
จะเรียก highway terrain ยังโกรธเลยเรียกว่ายาง radial ถนนทางเรียบเลยดีกว่า
ยางสำหรับวิ่งทางดำโดยเฉพาะ
มาเมื่อ ใช่มาวิ่งอย่างนี้ก็จะลื่นๆปึ๊ดๆหน่อย
ใช่ทีนี้เราจะลองก็คือไปนี่เลย 4A นะครับ
เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้จ้า ไปแบบเรื่อยๆดูว่าเป็นยังไงแล้วเราก็ลองใช้กล้องด้วยเพื่อดูว่าเวลาที่เราขับในเส้นทางพวกนี้เป็นยังไง ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ เราจะได้เห็นเรื่องของการกระจายแรง เอ้ย จังหวะตะเกียที่เจอหลุมรอบแรกแล้วก็รอบสองอะ นุ่ม
ใช่
นุ่มแบบ เฮ้ยมันผิดกับสิ่งที่เราเจอบนถนนดำซึ่งตรงเนี้ยเป็นส่วนที่เขาเรียกว่ามันแตกต่างกันอย่างชัดเจน เราพอวิ่งได้เจอถนน แต่พอความเร็วสูงขึ้นเนี่ยไออาการนุ่มมันยังมีแต่จะเริ่ม
ตึงตังมากขึ้น
ตึงตังขึ้น อันนี้เราต้องค่อยๆหยอดสักหน่อย โอ้ลื่น ยางไม่เอาด้วย
อือหือ
ยางไม่เอาด้วยอ้าวฉีด อ๋อ traction ทำงาน traction ทำงาน เพราะในจังหวะที่
อืม
ล้อข้างใดข้างหนึ่งเกิดไม่จับ มันก็จะใช้ traction ช่วย อันนี้คือเรายังไม่ได้ไปปรับในโหมดแบบ การขับขี่อื่นๆนะ
เราเอาแบบ basic ก่อนเลยอ่ะ basic ก่อนเลยใช่
เอาแบบ basic ก่อน เพราะว่าจะได้เห็นว่าการใช้งานในเส้นทางออฟโรดเป็นยังไง
นะมันเนี่ยพอรถมันกระแทกหรืออะไรปั๊บพวก traction control อะไรมันก็พยายามทำงานดึงช่วย
ใช่ อันนี้ความเร็วเราเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ
อ่ะสักประมาณ40นะฮะ เออเนาะกับดีว่ะ
ดีดี
ดีว่ะพอเจอถนนแบบอย่างเงี้ย
ขับดีเลยแหละ <laughs> โอ้โห
อ่ะเฮ้ยอย่าตื่นเต้นเลยเฮ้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 ย
<laughs> เอาแบบเบาๆ นี่
โอ้โอ้ยเฮ้ยดีดีอย่างเงี้ยดี
เอ้ย นุ่ม นุ่ม จังหวะหลุมตะกี้เนี่ย ลงมาก็คือรู้สึกเลยว่ารถนุ่ม
เออ
นุ่มเลย อันนี้คือใช้คำว่า traction ทำงานกันแบบว่าสนุกสนานมาก
รัวเลยอ่ะใช่
รู้เลยว่าขับเป็นยังไง
ระบบช่วยเหลือมันดีนะ
ทำงานเร็วมาก
เออแบบตอบสนองดีแล้วไม่ทำให้เราเสียจังหวะด้วย
ใช่
อืม
อ่ะ อันนี้เราแบบว่า เนี่ย จังหวะแบบ จังหวะเจอหลุมมันคือเซอร์ไพรส์มาก ได้ยาง
ดีกว่าที่คิดนะ
all terrain สักชุดหนึ่งอ่ะ ผมว่า
แจ๋วเลย
ได้เลย
ใช่ไปได้อะ
อืม
แล้วนี่คือเราโหมด 4 wheel auto ด้วยนะ
ใช่
โหมด basic เลยอะ
โหมดแบบไม่ได้เป็น 4 high 4 อะไร เพราะว่าถ้าเราใช้ 4 high จริงๆ มันก็ไปได้หลายที่อ่ะเอาจริงนะ
มันก็จะล็อกขับ 4ตลอดเวลาแต่อันไอโหมด 4 wheel auto เนี่ยมันจะสลับขับหน้าสลับขับหลังและขับ4สลับกันไปสลับกันมา
ใช่ เรามาเล่น Tank Turn วิธีการใช้งานก็คือเราเข้าเกียร์ N ก่อน แล้วเราก็บิดสวิตช์หมุนนะครับ
นะเป็น 4 low
นี่เป็น 4L mode ทีเนี้ย ESC ตัดละ ทุกอย่างก็จะเน้นในเรื่องของการ ใช้กำลังฉุดที่มากขึ้น พอเข้าเสร็จปุ๊บ เราใส่ Cruise Control
อ่า
อันนี้เป็น Off Road Cruise Control
แล้วก็ขยับรถนิดนึง
และขยับรถปล่อยเบรกปุ๊บ ผมแตะเบรกนิดนึง แล้วเราก็ใช้ปุ่มตรงข้างเกียร์ ดูนะ
ทำงานละ ฟึบมาดูกันเลี้ยวพ้นไหม
อ๋อ
ไปไปไป
เราต้องเติมคันเร่งนิดนึง
เฮ้ยช่วยว่ะ
เฮ้ย
ช่วยว่ะ
แล้วมันแคบลง
เออ
แล้วมันแคบลง
มันเหมือนดึงเบรกมือล้อหลังให้ล็อกอะเป็นจุดหมุนอะ
ใช่
เออ
เฮ้ย แคบลง
เลี้ยวได้เลยเลี้ยวได้เลย
เลี้ยวได้เลยปกติเนี่ย
เออ
ถ้าเป็น 4L นี่คือแบบ
ไม่พ้นเมื่อกี้ที่ลองยังไงก็ไม่พ้น
ไม่พ้น แต่พอมันมี Tank Turn เนี่ย คือ ง่ายมาก
แต่แค่ว่าเราต้องรู้เราต้องเล็งระยะก่อนที่เราจะกลับรถตรงนั้น
ใช่ เฉียบมาก
เจ๋งอันนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋งใช้ได้จริง
เจ๋งมากเจ๋งมาก เอาประมาณนี้ เราเล่นให้ดูกับระบบพวกนี้ คือถามว่าถ้าอยากจะเล่นเต็มๆเนี่ย ใจอยากมาก แต่ว่าดูจากสภาพ
เดี๋ยวเอาตัวไม่รอด
รถหนัก 2.5 ตันครับ ถ้าเกิดติดขึ้นมาเนี่ย งานเข้าของจริง
ไม่มีเพื่อนและไม่มีวิน
ใช่ เอาคร่าวๆอย่างนี้ให้เห็นก่อนว่าระบบเป็นยังไงนะครับ ลองขับแบบคร่าวๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ GWM Tank 500 Hybrid ทั้งในส่วน On Road และก็ Off Road แบบสั้นๆนะครับ ได้เห็นเทคโนโลยี ออปชันรวมไปถึง Tank Turn ซึ่งนี่คือเราสาธิตให้เห็นกันเลยว่าการใช้งานจริงเป็นอย่างไร ก็ต้องยอมรับว่าการขับขี่เนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่แทงเองอาจจะมองว่า ถ้าในเมืองอาจจะยังไม่ได้โดดเด่น แต่ถ้าเป็นออฟโรดเมื่อไหร่เขาคือเจ้าแห่งออฟโรดเลยก็ว่าได้ ในแง่ของขุมพลังตัวนี้ 2.0 ลิตรเบนซิน hybrid 350 แรงม้า อาจจะไม่ได้แรงที่สุดในคลาสในแง่ของตัวเลขอัตราเร่งนะครับ แต่ในแง่ของการใช้งานทั่วๆไปต้องใช้คำว่าเพียงพอนะครับ ถ้าในแง่ของค่าน้ำมันไม่ใช่ปัญหา คันนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับคุณก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าจะติดจริงๆก็คือเรื่องของช่วงล่างที่คันนี้เนี่ย ต้องยอมรับนะว่ามันไม่สุดสักทาง จะนุ่มก็นุ่มไม่สุด จะสปอร์ตก็สปอร์ตไม่สุด อันเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่ถ้าเกิดขับบนทางเรียบเนี่ย มันไม่มีความโดดเด่น แต่พอมันเป็นทางฝุ่น เฮ้ย ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ เข้าใจว่าคนทำรถเนี่ยน่าจะไปเน้นว่าคันนี้ต้องวิ่งในป่าต้องลุยในป่าหรือลุยทางออฟโรดบ่อยๆ แต่ในชีวิตจริงของเจ้าของรถที่อาจจะมีหลายท่านเป็นเจ้าของรถออฟโรดหลายๆคันนะครับ ไม่ได้วิ่งทางนั้นบ่อยนะครับเสาร์อาทิตย์อาจจะมีไปวิ่งบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าว่ากันจริง ๆ แล้วเนี่ยในชีวิตประจำวันอาจจะใช้รถคันนี้เป็นรถประจำตัวก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นสิ่งนี้อยากให้ทาง Great Wall Motors เอง ไปพิจารณาปรับปรุงเรื่องของช่วงล่าง เพื่อให้มีความนุ่มสบายมากขึ้น คนขับนั่งสบาย คนนั่งก็นั่งสบายด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็อยากให้ปรับปรุงจริงๆนะในวันที่เราถ่ายทำคลิปเนี่ยเรายังไม่ทราบในเรื่องของค่าตัวนะครับ แต่ว่าเราจะแปะรายละเอียดค่าตัวอย่างเป็นทางการให้ทุกท่านได้ชมกัน ซึ่งทาง GWM หรือ Great Wall Motors เนี่ยเขาจะมีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการในวันที่ 28 กันยายนนะครับ อย่างไรก็ตามฝากติดตามทุกช่องทางของ Carsideteam เราจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างแน่นอน ส่วนรีวิวเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวรอทาง GWM เขาพร้อม เดี๋ยวเราจะเอา tank 500 ไปลุยกันนะครับ อยากให้ไปเที่ยวไหนฝากคอมเมนต์ไว้ที่ ใต้โพสต์คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของ Carsideteam กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการลองขับรถในครั้งต่อไปครับ